บ้านคลองใหญ่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม แม้จะจบการศึกษาแค่ป สี่ ในทางโลกแต่ก็สามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกในทางธรรม ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดเกจิแห่งแผ่นดินสมุทรสงคราม นอกจากหลวงปู่เนื่องจะเป็นภิกษุผู้เคร่งครัดในธรรมะปฏิบัติและวิปัสสนากรรมฐาน ท่านยังศึกษาคาถาอาคมจากพระอาจารย์ต่างๆมากมายหลายท่าน กระทั่งมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย จนทำให้สามารถบูรณะซ่อมแซมเสริมและสร้างวัดจุฬามณีแห่งนี้ให้เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ก่อนที่หลวงปู่เนื่องจะมรณภาพลงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ หากหลวงปู่เนื่องคือภิกษุผู้เข้มขลังทั้งในยามมีชีวิตและภายหลังละสังขารคุณตาสมานท่านนี้คือผู้ที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุด เพราะแม้ว่าหลวงปู่เนื่องจะมรณภาพมานานกว่า ยี่สิบ ปี คุณตาสมานก็ยังเดินเท้าเป็นระยะทางเกือบ สอง กิโลเมตรทุกวันเพื่อมาปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่ที่กุฏิ เหมือนเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งสาเหตุที่คุณตาประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีโดยไม่มีว่างเว้น ก็เพราะว่าครั้งหนึ่งในยามที่คุณตากำลังจะจากโลกนี้ไป หลวงปู่เนื่องได้คืนชีวิตให้กับคุณตานั่นเอง
คือผมป่วยเนี่ยผมไปผ่าท้องไปตัดตับนะ ไปตัดตับก็ไอ้ต่อกระเพาะทำสามอย่างทำร่างกายนี่สามอย่าง เมื่อผมไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยผมก็นึกถึงว่าผมนึกถึงคุณพ่อตลอดเวลาถ้าผมยังให้มีชีวิตอยู่เพื่อจะปฏิบัติคุณพ่อก็ขอให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อไปคล้ายๆนิมิตให้ผมเนี่ยให้ผมมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้คุณพ่อเนี่ยครับ
คุณตาสมานย้อนเวลากลับไปในยามที่หลวงปู่เนื่องยังมีชีวิตอยู่ให้เราฟังว่า กุฏิหลังนี้จะมีลูกศิษย์ลูกหามานั่งรอหลวงปู่อยู่ไม่เคยขาด โดยเฉพาะกับผู้ที่เคารพศรัทธาหลวงปู่ในด้านคาถาอาคมต่างๆ เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าหลวงปู่เนื่องศึกษาวิชาเหล่านี้จากคณาจารย์จนแตกฉาน จึงไม่แปลกแต่ประการใด ที่วัตถุมงคลของหลวงปู่จะเป็นที่แสวงหาของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาแม้ว่าหลวงปู่จะละสังขารมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ตาม
วัตถุมงคลหลวงพ่อ ที่เจ้าทนไปคนที่ไปใช้แล้วเนี่ย มันได้ทุกด้านครับ ทางบ้านเมตตา นะมหานิยม ความศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน หลวงพ่อมีหมดเพราะของที่เอาไปเนี่ยก็เคยไปลองกัน ไม่ออกที่ออกก็มีแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ถูก นี่ของหลวงพ่อ
เมื่อความเลื่อมใสในธรรมะปฏิบัติผสานกับศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งทุกอย่างของหลวงปู่เนื่องแม้กระทั่งเรือที่เคยใช้เป็นพาหนะจึงกลายเป็นสิ่งของสูงค่าทางด้านจิตใจให้ผู้คนได้กราบไหว้โดยเฉพาะกับสังขารที่วิญญาณหลวงปู่ได้ละจากไป ยิ่งสร้างความตื่นเต้นไปทั่วแผ่นดินเมื่อพบว่าร่างของหลวงปู่เนื่องไม่ยอมเน่าสลายไปตามกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติ
คือหลวงพ่อนี่ไม่ได้ฉีดยายาไม่ได้ฉีดเลยเพราะเอาไว้เอาไว้เคยดูสังเกตว่าหลวงพ่อจะฟื้นหลวงพ่อจะฟื้นก็กล่าวว่าหลวงพ่อนี่จะฟื้นก็คอยดูหลวงพ่อว่าจะฟื้นหรือเปล่า อยู่มาสิบวัน รุ่งสิบห้าวันหลวงพ่อก็ไม่เน่าไม่เปื่อย
ก็จะมี เล็บงอกก็จะมีผมขึ้นได้ แล้วก็เขาบอกว่าที่สำคัญก็บอกว่าเออวันดีคืนดีเนี่ยนะ ท่านจะพลิกตัวเองได้อย่างเงี้ยเป็นบางครั้งก็จะพลิกตัวเองได้
แล้วเมื่อสวดร้อยวันเสร็จแล้วก็เก็บก็ส่งพ่อก็มาเก็บมาเก็บบนศาลานี้แหละศาลาที่อยู่เนี่ยเก็บที่นี่นะ แต่เก็บคุณพ่อก็ยังไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่นั่นเองแหละก็ยังไม่เน่าไม่เปื่อยจีวรที่ท่านห่มให้ท่านเนี่ยจีวรท่านเนี่ยแม้แต่น้ำเหลืองต้องหยดก็ไม่มี นะ ของท่านเนี่ยแต่ร่างท่านเนี่ยน้ำหยดน้ำเหลืองหยดเดียวก็ไม่มีแล้วจีวรของท่านที่ห่มท่านเนี่ยไม่มีกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นเหม็น เป็นปกติธรรมดาเหมือนพระที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเอง
ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่ต่างเชื่อว่าการได้มานมัสการกราบไหว้ภิกษุผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ผู้ยึดถือธรรมะปฏิบัติเป็นที่ตั้ง ผู้เปี่ยมเมตตาธรรมต่อผู้ทุกข์ยากทั้งทางกายและใจ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คือการได้มาก้มลงกราบเพื่อนำความเป็นสิริมงคลคุ้มครองชีวิต